คุณจะเริ่มต่อรองยังไงให้ไม่เสียเปรียบทำไมดีลนี้ปิดมาแล้วขาดทุน สุดท้ายแล้วคืออะไรรู้ไหมคุณ มันไม่สามารถที่จะมีwin-win กันได้ตลอดเวลาหรอก มันจะต้องมีฝ่ายหนึ่งเสียกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเสมอ มันอยู่ที่การต่อรอง เพราะฉะนั้นมันมีอยู่ไม่กี่หัวข้อนะที่จะเริ่มในการปรับปรุงการเจรจาต่อรองของเรา อันแรกก็คือการเตรียมตัว เตรียมตัวให้ดีคืออะไร ก่อนที่คุณจะไปคุยไม่ว่าจะโครงการใหญ่โตมโหฬารหรือว่า SME ไปเช่าตึกก็ได้ ต้องไปจ่ายค่าเช่า ขอเจรจาเรื่องมัดจำสถานที่ต่างๆ หรือขอเจรจาสัญญา ฉันอยากจะได้สัก 3 ปีเธอให้ฉันปีเดียวอย่างเงี้ย ในลักษณะแบบเนี้ยกลุ่มธุรกิจต่างๆ หรือน้องๆวัยทำงานต่อรองเงินเดือนเนี่ยได้มา 2 ที่ละไอ้ที่นี้มันเยอะกว่านิดเดียวอยากจะได้เยอะกว่า แล้วก็อยากจะทำงานแค่ 2 วันเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือผนวกเข้ากับเรื่องนี้นะ คือต้องเจรจาต่อรองนะ เพราะฉะนั้นเวลาจะไปดิวอะไรกับใครอ่ะไม่ใช่คุณอยู่ๆคุณ blank blank ไปแล้วคุณไปดิวไม่ว่าจะดิวงานดิวธุรกิจ นักศึกษาก็ยังต้องใช้ไปขอเกรดอาจารย์ หรือว่าไปขอสอบใหม่หรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยพวกนี้มันต้องใช้ทักษะพวกนี้ทั้งนั้นเลย ก่อนอื่นนะไม่ใช่อยู่ๆตรงตรงตรงไป ไม่รู้ไม่ได้เตรียมอะไรเลย กะจะไปตายเอาดาบหน้าคุณเข้าใจไหมเด็กๆจะบอกว่าฉันพี่หนูจะไปตายเอาดาบหน้า ถามว่าน้องจะพูดอะไรเรื่องเนี้ยนายเอพูดแบบนี้มาถ้าเขาไม่ให้น้องจะทำยังไงหนูไม่รู้ค่ะหนูคงร้องไห้ อย่างนี้มันคือขอร้องอ้อนวอนแล้วคุณคิดยังไงเมนมาบอกหน่อยสิ